โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เคารพรักด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel อีกเช่นเคยนะครับผมมาอยู่ในเกม Free Fire นะครับผมโอ้โห มันไปถึงไหนกันแล้วจังหวะนี้ โอ้มีทั้งมังกรมีทั้งเสือนะครับผมแล้วก็เออฟินิกซ์วะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนาะ โอ้โหแบบ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรา login เข้าเกมไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าปะ โอเค ดูสิเปิดมาหน้าแรกครับผมหมัดมังกรฟ้านะครับผม โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วแต่พูดถึงเกมมันเป็นเกมแฟนตาซีนะครับ เป็นเกม Battle Fantasy เนาะก็อย่าไปคิดมากนะครับผมไม่ใช่เกมที่ เรารักนะครับผมไม่ไม่ใช่เกมที่ก๊อปรักละกัน <laughs> ไม่ใช่อย่าพูดคำว่าเราเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเหมาไปคนอื่นด้วยนะครับ คือไม่ได้เล่นนานแล้วโอ้ยมี skin ปืนแจกนะครับผมเจ็ดวัน <sighs> มาเล่นเกมนี้ทีไรง่วงนอนตลอดเลย ว่านอนนอนไม่พอ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเบาเสียงนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับผมต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมแรมเพจนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าวะ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือ login ใช่ไหม อ่าฮะแค่ login นะครับผมก็ได้ของแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกาชาปองนะครับผมกาชาปองที่ เออหลายๆคนก็เติม เออ เอ้ยทำไมกูง่วงนอนอย่างวะ ไอ้เหี้ยเออนี่ก็บ่ายสองเองนะป้าบอคอละขังนะครับผม เดี๋ยวนะเราดูชุดได้ไหมอ่ะก็อยากเห็นอะว่ามันเป็นยังไงอะ ขอดูชุดได้ปะ ไอชุดแบบ อันนี้คืออะไรอะ เจ๊เค โอ้โห ถือว่า สวยงามอยู่นะ ออกแบบมาดีนะครับผมออกแบบมาดีงานดี นะครับ ส่วนที่เหลือคืออะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรบุสลีเหรอ ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่วะดูไม่เป็นอ่ะ กล่อง มันเป็น มันมีกาชาใหม่ไม่ใช่หรอ เออช่างแม่งเถอะนะครับผม โอเคนะครับผมเราก็ มาอยู่ในเกมที่แบบ เขาเรียกว่าติด top ตลาดนะครับผมในไทยนะ ก็ คือเด็กๆชอบนะครับผมโอ้โหแล้วก็เป็นเกม ที่คว้าอันดับหนึ่งของเรื่องดราม่าต่างๆนานานะครับผมโอ้โหไม่ว่าจะเป็นการ toxic กับเกมอื่นอ่ะนะแล้วก็ โอ้กูไม่รู้จะพูดยังไงช่างเถอะเดี๋ยวกูจะดราม่าด้วย <laughs> ก็เอาเป็นว่านะครับผมเกมนี้นะครับผมเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เออ เขาเรียกอะไรอ่ะอยากเล่นแล้วกันนะ <laughs> อยากเล่นนะครับผมถามว่าไม่เติมเก่งได้ไหม เก่งได้นะแต่มัน ยากนิดนึง <laughs> มันก็ยากนิดนึงแหละนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มทีมเล่นแรงค์ เดี๋ยวก็ให้ดูว่าการที่หนึ่งเดือนเข้ามาเล่นครั้งหนึ่งเนี่ยกับตาเดียว <laughs> ตาเดียว ตาเดียวอ่ะ จะเป็นยังไงปะ โอเคทั้งปีกทั้งอะไร คนนี้อะไรเยอะแยะหมด
อุ้ยเกิดใกล้กันด้วยอ่ะเกิดใกล้กันด้วยอ่ะเออ
เฮ้ย เด็กสร้าง
เอามาจาก ที่กระทะนี้เอามาจากไหนอ่ะอยากได้กระทะอันนี้อะอยากได้กระทะอันนี้อืม อืมเออเออ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้ที่กำลังจะตายอะไร บ้าบอ เอาไปเลย เอฟ ซี No หนึ่งจัดไปน้อง
อืม ได้เลย
สวัสดีครับ
เฮ้
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับว่ะ
สวัสดีครับพี่เบอร์อะไรครับ
เบอร์ เบอร์สามเบอร์สองเบอร์สอง
พี่เพิ่งเล่นใหม่เหรอครับ
เบอร์สองมันมึงไม่ใช่เหรอ
ได้
ฮะ เออครับ
ได้
พี่
คนไทยมันอะ
พี่เล่นใหม่เหรอครับ
เออพี่เล่นไหนล่ะครับ
วอ
พี่พี่
พี่ก็เล่นบนมือถือนี่แหละครับ
พี่โดดเหรอ
โดย
นี่เป็นครั้งแรกที่พี่ที่พี่เพิ่งมาที่พี่เพิ่งมาเล่นใช่ไหม
มือน้องปิดไมค์อยู่
โอ้บ่ได้ปืนเนาะ
มาละเริ่มมาละสำเนียงมาละ คนสปปนี่เอง
อะไร
เบิ่งหยังวะน้อย
อะไรคะ
ๆเบิ่งหยัง
เพื่อสามหนึ่ง
ฮะ เบอร์สาม
เฮ้ย จะทำไว้สูงทำไม อ่า คันหู
ยาบ่มี
เออ
ก็ไม่ต้องการยาสิก็เลือดพี่ไม่ลดอ่ะ
แม่เฮ็ดได้ไว้
คนไหม
มีวะ
เออไม่มีคนไม่มีคน
โอ้ย
บ่มียา
บ่มียาก็ต้องซื้อสิเฮ้ย
น้องมันเดินตามกูทำไมวะเนี่ย
ไอ้วอบ่มี
โอ้ก็แป๊บนึงพี่ มาเลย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 
ไงยา
เพื่อนเดี๋ยวก่อน
ยาอยู่นี่ไง นี่ไงยา
โอ้ยยามีแล้ว
โอ้ย
โอเค
พูดไปเลยนี่อ่ะกูจะอ่ะไอ้เหี้ยเบอร์สามเบอร์สามเอา ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อย
เบอร์สองยาบ่มี
เบอร์สี่ขอกระสุนเอ๊ะกระสุนที่มึงถืออยู่นั่นน่ะ
เอาเลย
เร็ว เร็วดิไม่มีกระสุน
เฮ้ย
กระสุน
คืออะไรวะทำอะไรกัน
เบอร์สายยาน เดี๋ยวก่อน
อะไรวะ
พี่ผมขอกระสุนไอ้ปืนนี้หน่อยดิ เฮ้ยกูขอกระสุนหน่อยดิสัส
อะไรวะ
สิ ขอบคุณ
ยานยายบ่มี
ยาผมก็บ่มี
เออโดยบ่เป็นหยังเนาะ
ไม่มีกระสุน
ยาไม่มี
ระบุจะปรือ
มี
เดี๋ยวพี่ขึ้นดอยบ่ะพี่ขึ้นดอยบ่ะตามผมมา
อ่าไปไปไป
พี่แล้วขึ้นรถขึ้นรถ เออใครยิงอ่ะไม่ได้ยิงพี่อย่ายิง
ครูยังไม่ทำอะไรเลย
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
เอ้ยเบอร์สองนี่มัน toxic เหมือนกันนะ ธรรมดานะ อ๋อดูดาวนะครับผม
แล้วทุกคนมาตามผมเร็ว
เออตามน้องเข้าไป
ๆตามไป
มีคนนะ
ใช่ผมเจอคน พี่มาช่วยผมหน่อยดิ เอาใครล้าผมมา
เอา กู
ใครล้า
เมื่อกี้ อีมึงยังบอกให้กูช่วยอยู่เลยพอกูยิงมึงก็บอกให้ว่ากูล้าอีก โอ้ยไอ้เด็กชั่ว
ไม่เห็นเลยว่ะบ่แฮง
นี่เราก็อุตส่าห์ช่วย แม่ แสบจริงๆเด็กคนนี้ ว่ากูล้าเฉย
ก็ไปเลยก็ไปเลยโอ้โห
ก็ยังมันอยู่ข้างบนเนี่ย เราซื้อกล่องหมวกหน่อย เข้าไม่ได้เหรอ
ฉันมาทำอะไร ฉันไม่มาเธอก็มีชวนรัก
อ้าว เดี๋ยวนะ ก็ไม่มีหมวกเหรอ เดี๋ยวเราหาหมวกก่อนแป๊บ
อยู่ไสอยู่ไส
ใส่วะ
ยังเดินเสือตาตาระเธอ สังตึกสันกับเขาสนองสอนเขา
โอ้โห
โอเดควงอะไรภาษาบางคน เอาพระจับโปรสับรับ
ยิงอะไรกัน
เราต้องให้
ยิงอะไรกัน
โจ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 
สะพานเหรอ เชียร์แล้ว เชียร์แล้ว
โรโอเคเจอสองขวบ
เชียร์แล้วจะลงไง เออตาย ไม่ไม่ตายว่ะ เสียเลือดเยอะจังวะ
เฮ้ยเบอร์สี่โดนอะไร เบอร์สี่รับยากเลยเบอร์ เบอร์สี่ไม่พักไม่ได้นะ เอาเอาโดนอะไรอะโดนอะไรอะดอก
ไป
ตกเขาเหรอ ตกเขาเหรอพี่ตกเขาเหรอ
ครับ
พี่เบอร์สอง พี่ตกเขา พี่มีมีรถอะไร พี่มีมีอะไร พี่
น้องเขาอารมณ์ดีนะ
โอ้ไม่มีนะ
เอ้า
อ้าวพี่ล้มได้ยังไงอะ วันดูดิชุบก็ได้สงสารเขา เดี๋ยวไปเอ้ยมึงออกมาดิลงมาดิมึงจะปั๊มยาอะไรในวงอ่ะ มาดิ
เออ
ในวงนั่นน่ะ
เพื่อนบ่มียาเอามาแม่
ไอ้เฮียนี่ก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปแล้ว
ผมก็ไม่มียา
เออ
ไม่ก็ โอ้ my god
โอ้
ครับ
บ่มียาตายแล้ว
มีตายแล้ว
นี่อย่า
เออผมไม่มียา
มือเจอก็ไม่มี
ผมไม่มียายาเหลือหนึ่งกองผมเอาไปเผา
โอ้ ยมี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 นี่นี่
บวกเอ้ยอ่ะ
เพื่อล้ม กูไม่ชุบแล้วเฮียล้มก็ ต้องมาดูพี่พี่มันตายไปเลยโดนคนนะดีโอ้ย หายเลย โดนพ่ออะไรกันตรงนู้นวะ
เฮ้ย
ที่ผมเจอยาแล้วผมเจอยาพี่มาเอานี่
อยู่ไส
อันนี้มีถ่ายเด็กอีก
ไม่หยัง
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยนะ
อยู่นี่วะ
อยู่เนี่ยนะอยู่นี่แหละ
เอามาดูยัง
นู่นนู่นนู่น
เอามาไหม ยายายา เพื่อนยายา เอามา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมไปหามาให้พี่อ่ะ
เดี๋ยวเคผมไปหามา
เออได้แล้วโอเคโอเค
พี่เล่นกากเกิน
พี่มานี่ พี่จะโดนวงตายปะเนี่ย
เอาตายตายพวกมึง
เร็วๆได้ยาหรือยัง ไปดิไปดิ
นี่ไงล่ะ
โอ้มีตัวมีตัว มีพูด
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไอ้เบอร์หนึ่ง
เออครับพี่
มีคนมีไฟอยู่
โอเคโอเค
วะพี่มันไปไหนวะ ค่อยย่องไปค่อยย่องไปมันจะวิ่งไปตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เธอเธออยู่อยู่อยู่
ตรงไหนวะ
มี
ตรงไหนล่ะครับ
ไอ้เหี้ย
ป้า
ปลาอะไรวะ ปลาไปทำไม ปลาอะไรทำไม
เชียแม่ง
ไม่ละ
ชนะได้บ่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ อย่ามีเป็นคน อย่ามี หกคน ได้ที ไม่ได้วะ
เซปโรเซปราโอ้ผมเจอคนสองที
เนี่ยยิงยิงยิง
เฮ้ยเพื่อนมาชุบหน่อยมาชุบมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบดิมาชุบดิ
เอ้ยครับพี่
ไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งจะตายกันอยู่แล้วมึงไม่มาชุบวะ
โอ้
โอเค
ชูให้แล้วไงพี่
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อ
โอ้โหชนะ
ไม่ได้อีกเหี้ยอะไรเลย ไหนดูสิ โอ้ ทีมอีสปอร์ต โอเค ก็เอาไว้เจอกันด้วยนะครับผม <laughs> บ๊ายบายจ้ะ